ธีม วอลเปเปอร์ โหลดฟรีจุใจ วันนี้ปุ้มจะมารีวิวธีมกับ วอลเปเปอร์ ที่ติดมาในมือถือเรา หลายคนอาจจะไม่เคยใช้กันนะคะ จะบอกว่ามีภาพสวยๆ การ์ตูน ดาราศิลปินเกาหลีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ที่สำคัญมีใช้ฟรีกันด้วยนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค ตัวนี้เป็น วอลเปเปอร์ ที่ปุ้มยังไม่ได้แต่งนะคะ วิธีการแต่งง่ายมากๆเลยให้เราย่อหน้าจอจะมีคำว่า วอลเปเปอร์ และธีม หรือกดเข้าไปที่ Galaxy Theme สำหรับ Android รุ่นอื่นๆ อาจจะไปที่ร้านค้าธีมอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้มจะเริ่มเปลี่ยนกันที่ วอลเปเปอร์ กับ icon แยกกันนะคะกดไปที่ icon ก่อน เปลี่ยนจากน่าสนใจเป็นยอดนิยม เปลี่ยนจากทั้งหมดเป็นฟรี เราจะได้ icon ฟรี มีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ ทั้งเป็นแบบการ์ตูน แบบเป็นทางการ หรือจะเป็นแบบมินิมอลก็มีนะคะ วันนี้ปุ้มจะมาทำในธีมคริสต์มาส ปุ้มจะเลือกตัวนี้ค่ะ หลังจากนั้นกดใช้งานได้เลย กดใช้งาน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน วอลเปเปอร์ กันนะคะ กดไปที่ วอลเปเปอร์ แล้วก็เปลี่ยนจากน่าสนใจเป็นยอดนิยมเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟรี ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ปุ้มแค่เลื่อนให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้มากเลยค่ะ โอเค ปุ้มจะเลือกตัวนี้ เพื่อนๆอาจจะกดดาวน์โหลดนะคะ ปุ้มเคยดาวน์โหลดมาแล้วมันก็จะขึ้นอัปเดต แล้วก็กดใช้งาน อาจจะเปลี่ยนเป็นแค่หน้าจอหลักหรือล็อกหน้าจอ แต่ปุ้มจะเปลี่ยนทั้งสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแล้วก็ตั้งค่า wallpaper ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปปุ้มจะมาเลือกเป็นแบบธีมสำเร็จรูปให้เลยไม่ต้องแยกนะคะ กดไปที่ธีมเลือกยอดนิยม เปลี่ยนทั้งหมดเป็นฟรีเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ ปุ้มจะเลือกตัวนี้นะคะ การเลือกธีมข้อดีคือเขาจะมีหน้าจอหลักหน้าจอล็อกมี icon มีเวลาเรากดเบอร์โทรหรือข้อความก็จะมีขึ้นภาพต่างๆมาให้เลยนะคะ ให้กดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็จะมีธีมอื่นๆที่คล้ายๆกันขึ้นมาให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วให้กดใช้งาน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมไปลองเช็คในมือถือของเราดูนะคะ ที่ร้านค้าธีมหรือว่า Galaxy Theme ก็ได้อะไรที่เกี่ยวกับธีมอะค่ะ มีแน่นอนและที่สำคัญมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ละยี่ห้อก็อาจจะมีแตกต่างกันไป แต่รับรองความน่ารักสดใส หรือใครอยากแต่ง icon widget เองก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ที่ปุ้มทำไว้ได้นะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ